สวัสดีค่ะ พี่น้อง ยายไม่มาแล้วมาแล้วค่ะ
ฮะเป็นจั่งใดยาย
มาจากศาลแล้วค่ะพี่น้อง
มาแล้วบ่เป็นจั่งใดเจ้า
มาหอดแล้วมาหอดรถแล้วบัดนี้
ฮะ เป็นจั่งใดรถโอ้ย บ่อยากสิ
รถก็มีปัญหานิดหน่อย ปัญหามีไว้แก้อีกแล้ว พี่น้องเอ้ย
อ่าฮะ เอายายใหม่ Official ยายใหม่ Official
เอาพ่อใหญ่โก้ไปต่อ
อืม เอานิ้วมือไปขวางกล้อง
<laughs> ปัญหามีไว้แก้พี่น้องเอ้ยอ้าวหวัดดีป้าโก้มา
สวัสดีครับ ป้ากูสุริโยปัญหา
เกือบตายพี่น้อง <laughs> ออกจากศาลมา
ออกจากศาลมา สามโมงแลงยังแล้วพี่น้อง
อืม
สามโมงแลง
สามโมงจ่ายเงินค่าปรับแล้วก็ฟ้าวบึงมาเบิ่งรถพี่น้องเอ้ย
จ่ายงานจ่ายเงินครับปรับยอมรับทุก ยอมรับทุกกรณีครับบ่บ่ต่อสู้ครับ เพิ่นว่าบ่มีใบอนุญาต ก็ว่าบ่มีนำเพิ่น เนาะ
ถ้าสั้นก็ยากอีก
แต่ท่านก็ คันที่สู้ก็คือ จ้างทนาย ศาลมันว่าสิสู้บ่ หมายถึงว่าจะต่อต่อสู้หมายจะหมายถึงว่าเฮาสิสู้บ่เนาะคดีเนาะ เออว่าเฮามีหรือบ่มีเนาะ สรุปแล้วผมบอกว่าผมบ่สู้หรอก ผมบ่สู้ ถ้าไม่สู้ก็จะตัดสินนะเพิ่นว่า
อืม
เออ
เพิ่นก็ตัดสิน
จักสิไปสู้เฮ็ดหยังพี่น้องเนาะ ไปสู้กับสิย่างเฮาอีกมันก็ว่ามันบ่แม่นคดีร้ายแรงคดีผิดพรบขนส่ง เอ่อผมก็ชี้แจงแล้วว่าของผมมันขาด กำลังดำเนินการอยู่แต่ว่าเขาก็บ่บ่ให้เอาข้อนี้ไปอ้างเขาบอกว่า ก็คือ ไม่มีขาดก็คือไม่มีก็เลย ก็เลยจบ เอ่ออัยการเพิ่นก็สั่งฟ้องว่าบ่มีใบอนุญาตครับ
อืม
ศาลก็ประทับรับฟ้องบ่มีอนุญาตผมก็ยอมรับสารภาพ ครับ สารภาพก็คือจำคุก ครับ ไม่เกิน
สองปี
หกเดือนเพิ่นว่า
อืม
ตัดสินให้ผมจำคุกหกเดือนพี่น้อง ปรับ ปรับ แปดพัน บาท
ปรับแปดพัน
แม่นครับ
แต่จำเลยให้การรับสารภาพ
เออ
ลดให้กึ่งหนึ่ง
ครับ
ก็เหลือสี่พันบาท
ครับเป็นว่าโทษโทษจำรอลงอาญาสองปี
บัดเนี่ย รอลงอาญา
ครับอย่าไปเฮ็ดผิดอย่างนี้เด้อเจ้า <laughs> โทษ
กับ จ่ายค่าปรับแล้วก็ฟ้าวออกมา
โทษจำ
มาเบิ่งรถดิพี่น้อง
จ่ายค่าปรับเพิ่น สี่พัน บาทแล้วก็โอ้กูสิเสียค่าปรับได้ก็เกือบชั่วโมงเนาะ
ยากแฮงพี่น้องเอ้ย
ไปตั้งแต่เก้าโมงครับสามโมงแลงยังแล้ว ครับ
ยากแฮง
พอไปฮอดศาลแล้วเนาะเฮาก็ไปฮอดสถานีตำรวจกำลังสิไปศาลลูกชายโทรว่า รถมีปัญหาว่าซั่นเพลากลางน่าจะขาด น่าจะหลุด
พอดีเหลืออีกจักกิโลเก้ากิโล
เหลืออีกฮอดบ้านงานเล่นอีกเก้ากิโล ครับ ก็เลยว่า ตัวที่อยู่เครื่องอ่ะ มันเป็นเครื่องซุปที่มันขาดไปก็เลยให้ลูกถอดออก ถอดหน้าแป้นออกพี่น้องน็อตสี่โต เพราะว่าคำว่าถอดออกคันติดเครื่องมันสิแกว่ง กุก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 เกิดขั้นรำคาญครับเกิดขั้น ก็เลยให้ลูกถอดออกครับถอดออกแล้วก็ติดเครื่องครับฟรีเครื่องไว้เปิดแอร์ให้ลูกๆนอน
อืม
ล่อการมา รถมาทายเนาะ ตอนแรกก็ว่าสิเมื่อไปเอารถแปดล้ออยู่บ้านมาทาย แล้วที่ซ่อม
ก็บ่ทันคือเก่า
เออบัดนี้ก็โอ้มันคือสิยากแท้เลย ก็เลยโทรหาช่างครับช่างประจำอยู่อุบลนั่นแหละครับมันก็บ่ห่างจากนี้อุบลบ่ห่างหลาย ห่างประมาณ สี่สิบ ห้าสิบโล
โอ้โนนคูน
ประมาณ
ถึงอยู่บ่
ประมาณประมาณนั่นแหละครับ
บ่
ประมาณห้าสิบโลจากวารินจากอุบลมาครับก็เลยสร้างมา ถอดวังบายน่าจะบ่ายสองกว่าๆเนาะ
บ่ายสองกว่าแม่น
ครับถอดไปแล้วก็แฟนแลนหาอะไรครับได้อะไรเรียบร้อยครับ ตอนนี้ อยู่ในช่วง ตัดต่อลงกึ่งอยู่พี่น้องขอขอให้เป็นเหตุให้นอกเวลาครับ เพราะว่าก็จะได้อะไรได้ก็สร้างสิเมืองฮอดออกจากนี้บ่ายสองกับไปฮอดผมก็บ่ายสามบ่ายสี่แต่อะไรมาตอนนี้ของอยู่ลงกึ่งกำลังตัดต่อเชื่อมครับ ก็เสียมาใส่นี่ก็สิบ่น่าบ่น่าเกินสี่ทุ่มครับขนาดจะแล้ว ครับก็สามารถจะไปต่อ ก็เลยว่าเอ้ามันได้เฮ็ดจังซี่แล้วก็บ่ต้องเอารถเข้ามาถ่ายดอกพอดี ป๋าเอฟเนาะ ครับเพิ่นเอารถล้อมาเปลี่ยนให้ตั้งแต่
เพิ่น มาซอยโอ้ยจะแม่นเป็นบุญเป็นคุณหลายๆป้าเอดมารับเราลูกๆไปค่ะ
เออตั้งแต่บ่ายพุ่นละตั้งแต่บ่ายสองพุ่นละ ครับมารับเอาลูกๆไปมันก็บ่ไกลเก้ากิโล
เพราะว่ารถบ้านเฮานั่นลูกๆเพิ่นก็นอนเต็มรถอยู่เพิ่นสิไปไล่เขาลงก็บ่ได้นะพี่น้องก็เลยต้องเอารถหกล้อมาใส่เออ
ยังสิได้ไป ก็ฟรีเครื่องไว้นี่ประมาณเกือบสามชั่วโมงรอให้รถป๋าเอฟเราไปลง นั่งลานลงเวทีแล้วก่อน
เพิ่นก็มาซอยเหลือค่ะพี่น้องอืม
เออเพิ่นก็มาเอาไปเอาเพิ่นก็มาถ่ายคลิปตั้งแต่เรามาที่แรกแล้วว่าสิมาซอยแต่ที่แรกแล้วมันซอยยังบ่ได้เพราะว่า
แก้ปัญหาซอยกัน อืม
มันต้องลงกึ่งอย่างเดียว บังเอิญไอ้ท่อนที่ขาดไปหายหายครับหาบ่พอประมาณซ้ำนี่ครับเป็นขอซุปเป็นเฟื่องซุปที่มันขาดไปจักตกใส่หาบ่พอ สรุปแล้วก็เลยได้ซื้อใหม่ครับเป็นของเชียงกงเนาะมาตัดต่อใหม่ ตัดต่อใหม่ก็ใช้เวลาแน่ครับ ใช้เวลาแน่ครับแต่ว่าก็ อยากไปได้ขึ้นนี่แหละครับก็พูดดีได้รับลูก เดินเดินทางต่อกับสรุปแล้วก็บ่ได้เอารถใหญ่มาบ่ได้เอารถแปดล้อมา
มื้ออื่นเราแสดงไสพ่อใหญ่
อยู่อำเภอรัตนะครับ
มื้ออื่นนรัตนะพี่น้อง
แม่นครับบ้านบ้าน
อำเภอที่ไปขึ้นศาลมื้อนี้ล่ะ
บ้านแค้นหรือบ้านหยังตำบลผาด
อำเภอที่ยายไม้ไปขึ้นศาลมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
ครับ
<laughs> ศาลเพิ่นก็บักใหญ่เด้พี่น้องเพิ่นเขียนว่าศาลจังหวัดเพิ่นว่า
มื้ออื่นก็จะได้แวะ มื้ออื่นก็จะได้แวะ เออมื้ออื่นก็จะได้แวะไปไปเอาขึ้นประกันเพิ่นว่าเพิ่นเอาประกัน
มื้อนี้เราฟ้าวหลายเราก็บ่ทันได้เอาเงินประกันนะพี่น้องก็เอาไว้โรงพักก่อน
ประกัน หมื่นหนึ่ง ครับ สรุปแล้วก็เสียค่าปรับครับเพิ่นลดหย่อนผ่อนโทษติดคุกก็ว่าจะติดเถาะ <laughs> เพิ่นบ่ให้ติด <laughs> บ่เคยทำผิดเอาลดหย่อนให้ครึ่งหนึ่งเนาะ โอ้พ่อใหญ่โก้ก็บ่เคยจักเทื่อเนาะ บ่เคยจักเทื่อก็
เป็นอุทาหรณ์พี่น้อง
ก็คิดว่าสิ เออก็คิดว่าสิขอได้เนาะมันไปนำทุ่งนำทางผมบ่เว้าความบ่ดีผมก็บ่เคยเจอเนาะนอกจากว่าเออเสียค่าปรับแล้วก็เสร็จ
บ่เคยเจอหนักแบบนี้จักเทื่อเออ
ก็รู้อยู่ว่าพรบตัวนี้มันมีนะแล้วก็กฎหมายเขาเนาะแต่ว่าผมก็บ่เคยว่าสิถือว่าเขาใส่กฎหมายตัวนี้สูงสุดครับ ก็เลยว่า
สงสารอืม
เออเป็นตะมันก็เพิ่นก็สิบ่ขอได้บ่ก็คือแต่แค่นั้นเนาะ
เราคิดบ้านบ้านเราเนาะประสาบ้านบ้านเรา
อ่า เออมันก็น่าจะขอได้มั้งประมาณนั้นเนาะ
คิดว่าสิขอได้บ่อย่างบ่ได้ก็เออแม่น
เออเสียค่าปรับเนาะก็บ่แม่นว่าสิขอบ่นั่นก็เสียค่าปรับแต่ว่า ในเมื่อเพิ่นว่าบ่ได้คือผมไปลงไปคุยเลยได้พี่แรกพี่น้อง คือว่าเพิ่นบ่ยอมคุยเลยครับ เพิ่นว่าจอดรถนี่ ไปหาคนมาขับไปแล้วเจ้า ถูกจับกุม เจ้าไปขึ้นรถตำรวจ ดำเนินคดีเจ้า ตามกฎหมาย ไม่มีใบอนุญาตขับขี่
รถโดยสาร
รถสาธารณะเอ้าหัวหน้าของผมมีอยู่นี่มันก็โชว์เนาะพร้อมหลักฐานการไปตรวจลายนิ้วมือพร้อมหลักฐานของขนส่งเนาะพี่น้อง
รถสาร
เราเรียกว่าแต่เพิ่นก็คือมาด้วยแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ คือไม่มีคือไม่มีก็เลย ก็เลยเอาครับก็ก็บ่เป็นหยังก็ทำตามหน้าที่เพิ่นเนาะเฮาก็บ่อยากไปหยังมากมาย
อา มื้อนี้ก็เป็นว่าจบไปประเด็น
เนาะ ก็คือ
เรื่องศาลเนี่ยพี่น้อง
อ่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับบัดเฒ่า
ก็มาแก้ปัญหาเรื่องรถ <laughs>
<laughs> ประสบการณ์แต่ก็ยอมรับผิดครับ อ่านผู้ใดสิซ้ำเติมก็ก็บ่ได้ว่าให้เพิ่นดอกผู้ใดสิว่านู่นนี่นั่นมาในคอมเมนต์ ก็ก็ยอมรับครับเจ้าของเฮ็ดผิดเนาะก็ต้องยอมรับครับ ยืนอกรับแหละครับพี่น้องครับมันหลายคอมเมนต์ก็บางคนก็ที่โตนครับที่โตนหลายก็บ่ดีคือว่าแหละก็มีด่ามี หายน้ำแน่นั่นแหละครับพี่น้องมันเรื่องธรรมชาติมีพระผู้ฮักก็มีผู้หอมเป็นเรื่องธรรมชาติก็บ่เป็นหยังครับผม
อ๋อ
เออก็จะบ่ได้ไปโต้ตอบเพิ่นหรอกครับ
อ้อๆ
ยอมรับในความ
เบิดล่ะ
คอมเมนต์เพิ่นเนาะ คลิปช่องยายไหมเอ้าพี่น้องก็สั่นคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับเลี้ยวแล้วล่ะครับรอดแต่สร้างครับพี่น้องครับ
ค่ะ สบายใจได้ละค่ะขอบพระคุณ
รอดแต่สร้างครับบ่เกินบ่เกิน สามสี่ ทุ่มครับก็ได้เข้าไปงานครับรับลูกๆแดนเซอร์
ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อที่ให้กำลังใจยายมัยกับป๋าโก้มาค่ะสวัสดีค่ะ
เอาคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากไว้ส่ำนี้ ปลอดภัยแล้วล่ะครับผม